เอามาดูไทยลีกนิดหนึ่งคุณผู้ชมครับมีบิ๊กแมตช์นะครับทีมรองจ่าฝูงเชียงรายเปิดบ้านเจอกับทีมอันดับที่3บุรีรัมย์เป็นทีมเดียวในไทยลีกณขณะนี้ซึ่งยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น เชียงรายคุณผู้ชมครับมาในชุดเสื้อสีส้มนะครับนาที12ดูช็อตนี้ให้ดีครับแวนเดอร์ลุยส์โอ้โหนี่ก็ยิงอย่างกับราคิติชฮะลูกปืนออกจากปืนเนี่ยนะฮะไม่ได้ออกจากเท้าแรงจริงๆกองกลางบราซิลครับเชียงรายขึ้นนำ1-0นะครับ แล้วคุณผู้ชมฮะสกอร์นี้เนี่ยมาจนถึงช่วงท้ายเกมแล้วนะครับแต่ว่าก่อนจบเกม12นาทีบุรีรัมย์ในชุดขาวครับได้ทางด้านของโกซุนกินี่นะครับกองกลางเกาหลียิงลูกนี้เข้าไปนะฮะซัดมุมแคบ1-1และคุณผู้ชมฮะ5นาทีหลังจากนั้นคุณผู้ชมเป็นทางด้านของแจ็คสันโคเอลโยดูครับโอ้โหแข็งแกร่งแล้วก็กระดกลูกนี้เข้าไปเป็นประตูชัยนะครับทำให้บุรีรัมย์ยิง2ลูกในไม่กี่นาทีในช่วงท้ายเกมพลิก บุกไปชนะเชียงรายถึงบ้านได้ดูครับแข็งแกร่งโป้งสัญญาณยิงชิปลูกนี้หายเข้าไปในตะข่ายนะครับก็ทำให้ตารางณขณะนี้ดูอีกครั้งมันงดงามต้องเบิ้ลฮะต้อง บุรีรัมย์ชนะนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ยังคงเป็นทีมเดียวที่ยังคงไม่แพ้และก็มีคะแนนตามหลังเมืองทองเพียงแค่แต้มเดียว4ทีมลุ้นแชมป์ครับเมืองทองบุรีรัมย์เชียงรายแล้วก็บางกอกกลาส